ซิปแบบใช้เวลาซิปสั้นๆ หรือการซิปยาวๆ คล้ายกับการอยู่ในสมาธิมีผลลัพธ์ต่างกันไหมคะอาจารย์ จะบอกว่าระยะเวลานะคะ แทบไม่มีผลเลย ระยะเวลามีผลน้อยกว่าคุณภาพค่ะ ถ้าระยะเวลาสั้นแต่คุณภาพปังมากนะคะ ก็ถือว่าได้ผลเยอะมาก แต่ถ้าหากว่าระยะเวลายาว แต่คุณภาพมันติดติดดับดับๆ หรือว่าน้อยมากไม่ค่อยมีสมาธิเลยเนี่ยอาจจะมีผลน้อยกว่าแบบสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราซิปไปสั้นปั้ง แต่ว่ามีก้อนใหญ่ขนาดนี้ ทีนี้เนี่ยเราซิปแบบยาว period ยาวนี้เลยนะคะ ก้อนใหญ่บ้าง เล็กบ้าง ขาดบ้าง ปะติดปะต่อบ้าง เทียบดูว่าก้อนไหนมันใหญ่กว่ากัน ก็แปลว่าก้อนนั้นมีคุณภาพมากกว่า แค่นั้นเองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะซิปยาวหรือซิปสั้นก็ได้แล้วแต่เรา การที่เราซิปยาวเนี่ยเพื่อเป็นการเหมือนกับซื้อประกันไว้นิดนึงว่าเผื่อไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยซิปไปมันไม่ติด <laughs> หรือว่ามันแบบไม่ค่อยทรงพลังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าซิปติดแล้วใช่แล้ว เราไม่ต้องซิปยาวค่ะซิปสั้นได้เลย ทีนี้ถ้าเราซิปสั้นแต่เราอยากจะสื่อถึงพระองค์ท่านอยู่เรื่อยๆซิปสั้นๆที่ทรงพลังแต่บ่อยๆ ยอดเยี่ยมกว่าเยอะค่ะ ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ ขอให้สำเร็จสมหวังทุกท่านค่ะ